วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการแก้ไขหรือว่า retouch ภาพถ่ายบุคคลนะครับ ภาพ Portrait นี่แหละ ด้วยโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad กันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ photohack นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad อีกแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยผมมักจะใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad ค่อนข้างจะบ่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะพก iPad ไปด้วยตลอดนะครับ บางครั้งเวลาเราถ่ายรูปด้วย iPad หรือว่าเรามีรูปที่เก็บไว้ใน Cloud Document ของตัว Adobe อย่างเงี้ย ผมก็สามารถเปิด iPad แล้วก็ดึงภาพมาแก้ไขได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออมันสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วความสามารถของมันเนี่ยก็ อาจจะไม่เทียบเท่าตัวโปรแกรม Photoshop สำหรับคอมพิวเตอร์ แต่มันก็สามารถทำอะไรได้หลากหลายเยอะแยะมากๆเลยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเทคนิคในการใช้โปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad ในการแก้ไขภาพถ่ายแนวบุคคลนะครับ การแก้ไขปัญหาริ้วรอยต่างๆนะครับ การแก้ไขปัญหาที่มันเกิดจากภาพถ่าย เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิดภาพหรือว่า Import ภาพของเราเข้ามาไว้ในโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad ก่อนนะครับ สำหรับพื้นฐานในการเปิดภาพนะครับ การไดคัตภาพเบื้องต้น การ Export ภาพผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ในการใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad ถือว่ามีประโยชน์มากๆ หาดูได้ตรงนี้นะครับ วันนี้เราจะเกี่ยวกับการรีทัชภาพอย่างเดียวเลยนะครับ คราวนี้ผมซูมเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไปผมใช้ สอง นิ้ว pinch เข้ามาเนี่ย ถ้าซูมเข้าไปดูเนี่ย ภาพที่เราจะรีทัชเนี่ยมันก็จะมีส่วนของสิว ส่วนของริ้วรอยบ้างของผู้หญิงตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเออมันก็เปื้อนพอสมควรนะเนาะ อันดับแรกนะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Spot Healing Brush Tool ตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาเนี่ย ถ้าคลิกค้างไว้มันจะมี Spot Healing Brush กับ Clone Stamp Tool เราใช้ Spot Healing Brush นะครับ และนะครับ คลิปนี้ผมจะใช้เมาส์นะครับ เมาส์ทุกคนจะได้เห็น cursor ที่หน้าจอของผม และถ้าใครจะทำตามให้ใช้ Apple Pencil นะครับ เพราะว่ามันจะสะดวกกว่าการใช้เมาส์เยอะเลย เราเขียนลงไปที่ภาพเลยนะครับ แต่ผมจะใช้เมาส์จะได้เห็น แต่ให้ใช้ Apple Pencil นะครับ เวลาทำสำหรับการใช้งานเครื่องมือ Spot Healing Brush Tool เนี่ยนะครับ มันมี trick อยู่ โดย trick คือถ้าใช้ Apple Pencil เนี่ย เราจะใช้ สอง มือ คือมือซ้ายกับมือขวานะครับ มือซ้ายให้แตะอยู่ที่ตัวเลขอย่างผมเนี่ย แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลง มันจะเป็นการปรับขนาด brush นะครับ เราก็ปรับขนาดของ brush หรือว่าหัวแปรงเนี่ยให้มันพอดีกับส่วนที่เราจะลบนะครับ โดยซูมเข้าไปเยอะๆ ซูมเราใช้ สอง นิ้ว pinch นะครับ pinch เข้าไปเนี่ย แล้วเราก็เอานิ้วมือซ้ายแตะปรับขนาดของ brush แล้วเราไประบาย ระบายเนี่ยครับ ระบายปล่อย มันก็จะเป็นการลบละ หลักการทำงานของตัว Spot Healing Brush Tool คือมันจะหาพื้นที่ข้างๆเนี่ยมาแทนที่พื้นที่ที่เราไม่ต้องการที่เราต้องการจะลบ และมันจะมีทริคการใช้งานอยู่อีก ผม undo ไปนะครับ undo ให้กดตรงนี้ undo คือยกเลิกไปก่อน ทริคการใช้งาน Spot Healing Brush Tool คือเราจะแก้ไขแบบไม่ทำลายภาพ การไม่ทำลายภาพก็คือเราจะไม่ทำให้ภาพต้นฉบับเราเสียหาย ให้มันคงอย่างดั้งเดิมไว้ เทคนิคคือให้เราไปสร้าง layer ใหม่ตรงนี้ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ คลิก แล้วก็กด New Layer ตรงนี้ขึ้นมา เราจะได้ Layer หนึ่งขึ้นมานะครับ และที่ตัว Spot Healing Brush Tool ตรงนี้เลือกไป พอเลือกไปแล้วเนี่ยให้ไปคลิกที่ สาม ตุ่มตรงนี้มันจะมีเครื่องมือย่อย ให้เลือก Sample All Layer นะครับ Sample All Layer ส่วน Use Pressure for Size อันนี้สำหรับใช้ Apple Pencil ถ้ากดไปแรงๆเนี่ยมันจะเป็นการขยายขนาดได้ หลังจากนั้นครับ เราก็ไปปรับขนาดของ brush แล้วไประบายเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากตรงนี้ผมก็ระบาย ในส่วนของสิวเนี่ยระบายเข้าไป เห็นไหมครับ มันก็จะทำการแก้ไขแล้ว แล้วเรามาดูที่ layer หนึ่งตรงนี้ layer หนึ่งตรงนี้ก็คือส่วนของภาพที่มันเอามาแทนที่นะครับ ถ้าผมปิดตาไปเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะไม่ทำการแก้ไขบนภาพ background ภาพเดิมของมัน แต่มันจะอยู่ที่ layer หนึ่ง เราสามารถลบแก้ไขได้เผื่อเราต้องการจะเอาคืนนะครับ มันเป็นการแก้ไขภาพแบบไม่ทำลาย แล้วหลังจากนั้นเรามาไล่ ลบในส่วนที่ไม่ต้องการนะครับ ก็จะมี ส่วนของเส้นผมตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ปรับขนาดของ brush เล็กๆหน่อย ให้มันใกล้ๆกับเส้นผมนะครับ แล้วก็ไประบาย เทคนิคคือลากปล่อยลากปล่อยนะครับ ไม่ต้องลากยาว ถ้าใช้ปากกาเมาส์เนี่ย ค่อยๆลากปล่อยลากปล่อย Photoshop มันก็จะทำได้ดีเลยล่ะ ลากส่วนของผมที่ไม่ต้องการเนี่ย ลบ ลบออก ตรงนี้ก็เหมือนกัน ไล่ลบ ลากปล่อย ลากปล่อยนะครับ การใช้เมาส์เนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ค่อยแม่นเท่าปากกา ถ้าใช้ปากกาเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จเลย อ่า โอเค ตอนนี้ส่วนเส้นผมหายไปละ ต่อไปเราก็มาแก้ไขริ้วรอยตรงนี้บ้างนะครับ ก็ปรับขนาด ให้มันใหญ่ๆขึ้นหน่อย แล้วก็ไประบายนะครับ ระบาย ลบรอยเนี้ย อย่าปรับขนาดบรัชใหญ่ไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้การแก้ไขภาพเนี่ยมันดูไม่เนียนนะครับ ต้องใช้นิ้วมือซ้ายแตะตลอดเวลาแบบที่ผมเคยบอกนะครับ เอาไว้ปรับขนาดของบรัช อาจจะลบพวกรอย กระ อ่า โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของริ้วรอยตรงนี้บ้างนะครับ เราก็ปรับขนาดของบรัช ให้มันเล็กๆลงมาหน่อย แล้วก็ ไล่ระบาย ขยายขนาดหน่อย ตรงนี้บ้าง ทริคคือปรับขนาดของบรัชให้เล็กๆ แล้วอย่าลากยาวครับ ค่อยๆลากปล่อยลากปล่อย ให้ Photoshop มันคำนวณพื้นที่ใกล้ๆ มันจะทำให้ภาพมันเนียนมาก หางตา หัวตาครับ หัวตา เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไง ลองดูครับ ดูก่อนและหลังผมปิดตานะครับ ก่อนหลัง ซูมเข้าไปนะครับ ก่อนหลัง ก่อนหลัง เห็นไหมครับ สิวริ้วรอย รอยผมหายหมดเลยนะครับ ง่ายๆเร็วๆ แล้วก็ให้ประสิทธิภาพเนี่ยไม่แพ้ Photoshop ในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ แล้วถ้าอยากจะทำต่อหลังจากนั้นคืออยากจะแก้ไขฉากหลังตรงนี้อีก ให้ฉากหลังมันมีสีขาวล้วนเนี่ย ผมก็อาจจะไปใช้ตรงนี้นะครับ ไปคลิกตรงนี้แล้วเลือก Object Selection แล้วหลังจากนั้นก็คลิกล้อมตัวแบบนะครับ ล้อม เดี๋ยวมันจะทำ selection รูปรอบตัวแบบให้ เกิดอะไรขึ้นครับ เวลาทำ selection แล้วมันเป็นอย่างนี้ เนื่องจากว่า layer หนึ่งมันถูกเลือกคือมันเป็น layer ริ้วรอยนะครับ ต้องไปเลือกที่ layer background นะครับ อย่าลืมกด deselect ไปก่อน แล้วเราไปใช้ตัว object selection อีกทีนะครับ แล้วก็คลิกล้อมใหม่ เมื่อกี้ล้อมไม่ดี ล้อมผิด แล้วก็ปล่อย อ่า แค่นี้ แล้วหลังจากนั้นครับ ไปเอา brush สีขาวมาระบาย แล้วก็คลิกที่ brush เนี่ย แล้วก็เลือกสีขาว ปรับขนาดของ brush หน่อยให้มันมีขนาดพอดีพอดี แล้วเราก็ระบายนะครับ แต่ก่อนที่จะระบาย แต่ก่อนที่จะระบายให้ invert กลับไปด้วยนะครับ invert เพื่อที่เราจะไปเลือกพื้นที่ส่วนข้างนอกตรงนี้ แล้วเราก็ไประบายได้ ระบาย ใกล้ๆ ระบายได้หมดเลย เพราะว่าเราเลือกไปแล้วนะครับ แล้วก็ deselect เห็นไหมครับ เรียบร้อย เร็วมากๆเลย ได้ฉากหลังสีขาว แล้วก็ได้ภาพที่ผ่านการแก้ไขริ้วรอย ใช้งานได้เลยนะครับ การใช้งานก็เอาไป export ธรรมดา เร็วไหมครับ สะดวกด้วยนะครับ สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ทุกที่เลยกับ iPad นะครับ ทำงานที่ไหนก็ได้ ลองเอาไปใช้งานกันดูครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเทคนิคในการใช้งานโปรแกรม Photoshop สำหรับ iPad วันนี้ ก่อนจากกันไปช่วยกด Subscribe และแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ